สวัสดีครับวิดีโอแนะนำวิธีการติดมุ้งจีบหน้าวงกบครับ ตัวกรอบ ในวิดีโอก็คือจำลองว่าเป็นตัววงกบนะครับโดยเราจะใช้ตัวกิ๊บล็อก นะครับกิ๊บล็อกลักษณะนี้ ครับผมกิ๊บล็อกก็จะไปติดอยู่ที่หน้าวงกบครับ ตัวนี้ ตามรางทั้งหมดนะครับรางบนรางข้าง ยึดได้เลย โดยที่ถ้า ตัวยิงการยิงกิ๊บล็อกถ้าจากมุมมุมซ้ายสุดขวาสุดหรือว่าด้านบนสุดอย่างเงี้ยครับเราเว้นเข้ามาสักไม่เกินสิบเซนครับเพื่อความแข็งแรง ตัวตัวที่ยิงตัวแรกนะครับซ้ายสุดขวาสุดแบบนี้เว้นเข้ามาสิบเซนแต่ถ้าตรงกลางเราก็เผื่อไปสักสามสิบเซนไม่เกินสี่สิบเซนก็ได้ครับก็คือไม่ต้องยิงตัวกิ๊บล็อกถี่มากทีนี้เรามาดูวิธีการวัด mark จุดว่าเราจะยิงกิ๊บล็อก ตรงไหนนะครับเพื่อที่จะให้ติดตั้งมุ้งแล้วมุ้ง ตรงมุ้งใช้งานได้เพราะว่าถ้าเรา mark จุดไม่ตรงเนี่ยเวลาติดแล้วตัวมุ้งอาจจะเอียง ครับอาจจะเอียงเอียงไม่ได้ระดับ อ่า ครับ ตัวนี้ตัวแรกครับผม เราก็ mark ลงไป ครับ เราเว้นข้างล่างขึ้นมาสักสองมิลนะครับ สองมิลลิเมตร จากตัวข้างล่างวงกบสุดเพราะเวลาเราติดมุ้งจีบจริงเนี่ยเราไม่ได้ติดลงไปสุดขอบอยู่แล้วนะครับ เราก็ mark จุดไว้นะครับแบบนี้ mark ที่วงกบได้เลย เราจะเริ่มจากด้านล่างก่อนนะครับ เราก็ยึดสกรูครับเข้าไปได้เลยกับตัววงกบ อย่างถ้าวงกบเป็นอลูมิเนียมหรือวงกบแข็งหน่อยก็อาจจะต้องเจาะนำก่อนนะครับแต่ตัวนี้จำลองเป็นวงกบไม้ก็ยึดสกรูเข้าไปเลย ครับเวลายึดแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ สกรูก็ใช้หัวเบอร์สี่นะครับความยาวก็แล้วแต่ วงกบของ บ้านที่เราไปติดตั้ง ยึดแบบนี้นะครับ ตัวกิ๊บล็อกจะมีด้านหนึ่งเป็นด้านแบนๆนะครับกับอีกด้านหนึ่งจะมีร่องเหมือนมีเขี้ยวเวลายึดเราต้องหันด้านนี้ออกมานะครับหันด้านแบนเข้าไปข้างหลัง เพื่อให้ ติดตั้งตัวมุ้งได้ เราเริ่มจากข้างล่างก่อนนะครับ วิธีกดเราจะตะแคงเข้านะครับข้างหลัง จะมีร่องอยู่เห็นไหมครับตัวมุ้งจีบเราจะมีร่องตัวเนี้ย ร่องตัวนี้เป็นตัวที่เราจะไว้กดเข้าไปกับตัวกิฟล็อกนะครับวิธีกดให้ง่ายคือตะแคง กดเข้าไปทีละข้างนะครับ ครับกดเข้าไปแบบนี้นะครับ มุ้งก็จะเข้าไปอยู่แบบนี้แล้ว อย่างถ้าเราทำคนเดียวแบบนี้ก็ จะใช้บันไดมาช่วย รับไว้นะครับ พอเรายึดรางมุ้งจีบด้านล่างเสร็จแล้วทีนี้เราจะไปทำตัวกิฟล็อก ด้านบนต่อนะครับวิธีทำ เรายกตัวมุ้งขึ้นไปแบบนี้เลยนะครับ ใช้ตัวมุ้งเขาเองเป็นตัววัดระยะนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเราวางลงไปเลย ตัวรางกับมือจับเขาจะชิดกันเกินไปทำให้มุ้งเลื่อนแล้วฝืดนะครับ ให้เรายกรางบนขึ้นมาหน่อยนะครับ ขึ้นมาสัก ตรงเขี้ยวปิ่มปิ่มเขี้ยวนะครับอย่าอย่าคุมอย่าอมลงมาเยอะเพราะถ้าอมลงมาเยอะจะใช้งานไม่ดีเพราะตัวนี้เป็นตัวติดหน้านะครับไม่มีตัวอะไรมาบังคับไว้มันจะทำให้เราถ้าเรามาร์กจุดผิดอ่าแล้วเรากดรางลงไปเนี่ยรางไม่ได้อยู่ใน ระยะที่ควรจะอยู่นะครับจะทำให้ใช้มุ้งไม่ได้ นะครับแบบนี้แล้วก็ค่อยๆเลื่อนมือจับมาแล้วเราก็ดูระยะครับ สังเกตว่าอย่าให้ราง อมลงมาเยอะนะครับ ทำเหมือนกันซ้ายขวา นะครับ เสร็จแล้วก็พักตัวมุ้งไว้ก่อนครับ แล้วก็จากรอยดินสอที่เราทำสัญลักษณ์ไว้นะครับว่า รางบนต้องอยู่ตรงไหน เวลาเราติดกิ๊บก็เว้นลงมาครับเหมือนเดิมเว้นลงมาสักสองมิล นะครับเราจะไม่ติด ชนรางสุดนะครับ เว้นลงมาจะขีดครับสักสองมิล แล้วก็ยึด เข้าไปครับด้วยสกรู ก็จะได้กิฟด้านบนแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ยกมุ้งขึ้นไป ทำเหมือนเดิมครับกดรางเข้าไป ครับโดยตะแคงกดฝั่งหนึ่งเข้าไปก่อนนะครับ เวลากดใช้แรงนิดนึงนะครับ ครับก็กดรางเข้าไปครับกับตัวกิฟล็อก เรียบร้อยครับ มุ้งใช้งานได้แล้ว ก็ติดตั้งมุ้งจีบ หน้าวงกบครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับ